สวัสดีตอนเช้าค่ะ เช้านี้อากาศสดชื่นนะคะ บรรยากาศหน้าบ้านนะคะ นี่จะเนาะนี่คือหนองคำในนะคะหนองสาธารณะประจำหมู่บ้านค่ะ แม่ก็จะมาปลูกผักอยู่ตรงนี้นะคะ ใกล้น้ำอันนี้เป็นแหล่งอาหารของหมู่บ้านเหมือนกันนะคะ อุดมไปด้วยกุ้งหอยปูปลาค่ะ น้ำไม่เคยแห้งนะคะเนี่ย ปูปลาเยอะมาก เดี๋ยวถ้ามีเวลาว่างจะทำคลิปหาหอยที่นี่ให้ดูนะคะ เนี่ยบรรยากาศนี่ทางไปโรงเรียนค่ะ หน้าบ้านลิลลี่ นี่ตอนนี้ก็เป็นหนองคำนอกหนองคำนอกก็จะมีกุ้งหอยปูปลาเหมือนกันค่ะ เยอะแยะ บ้านดงนะคะ เป็นหมู่บ้านที่อุดมไปด้วย ในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะคะ น้ำไม่เคยแห้งแล้งค่ะ วันว่างวันนี้นะคะแม่ลิลลี่วางแผนว่าจะสอนน้อง Facebook เรียนภาษาเยอรมันเบื้องต้นค่ะ วันนี้นะคะแม่ลิลลี่ก็จะให้น้อง Facebook นะคะ ดูการ์ตูนเยอรมัน แล้วก็อาจจะเป็นพื้นฐานท่อง ABCD แล้วก็นับตัวเลขอะไรประมาณนี้เป็นพื้นฐานนะคะ ก่อนที่จะไปอยู่เยอรมันเนาะต้องวางพื้นฐานให้แกก่อน อาจจะไม่เยอะ แต่ก็เอาเท่าที่ทำได้ตอนนี้นะคะ ไปดูน้อง Facebook เรียนภาษาเยอรมันพื้นฐานกันค่ะ
Liebe Kinder, kennt ihr schon den Buchstaben C? C wie Chamäleon.
แม่อันนี้มันย้อนกลับเหรอ
หืม
อันนี้ย้อนกลับเหรอ
ใช่ค่ะ เขาจะเล่นซ้ำให้หนู หนูจะได้อ่านออก A B C D
C wie Chemie, C wie Cello, C wie CD, C wie China. E wie Esel,
E wie Eimer, E wie Eisenbahn, E wie Engel, E wie Ente, E wie Ei,
แปลว่าแตก เห็นไหม
E wie Einrad, E wie Erde.
นี่ไงเก
G
นี่เก
Golf, G wie Gold, G wie Grün, G wie Glas, G wie Glas, G wie Gartenzwerg.
The paper.
Das Papier.
Das Papier.
กระดาษนะภาษาเยอรมันนะคะ
The drawer.
Die Schublade.
Die Schublade
แต่ว่าอะไร
แปลว่ากล่องลิ้นชัก
The pencil.
เออ
เนี่ย
ดินสอ
Stift.
ตัวดินสอ
The Bleistift
ตัวดินสอ
ใช่ Bleistift
แต่ว่าพัดลมมันเอง
The fan.
The fan ภาษาอังกฤษ
Der Ventilator.
ไม่ใช่พัดลมอะ
Der Ventilator แปลว่าพัดลม
ไม่ใช่และหางขนาด ปากกา
The pen.
The pen แปลว่าปากกา
ปากกา
Der Kugelschreiber.
ภาษาเยอรมัน Der Kugelschreiber เห็นไหมแล้วภาษาเยอรมันที่สองนะคะ
The closet.
เสื้อผ้า
Der Schrank
เสื้อผ้าเสื้อตู้
นี่
Der Schrank.
เฮ้ย
Der Schrank คือเสื้อตู้เสื้อผ้านะคะ
Eins, zwei,
Eins zwei
drei,
drei
vier.
vier ท่องด้วย
ฟืน
ใหญ่เย็นๆเริ่มท่อง
I Y ตาย
Eins, zwei, drei, vier, fünf.
เสีย ปืน
ดูมันจะ
Red.
โห
Rot.
ด
โอ้
Yellow.
Yellow
Gelb
Gelb.
Place
ไหนไหม
Blue.
Blau
Blau.
Blau แปลว่าน้ำเงิน
Orange.
Orange Orange ดูสีเขียวดูสีเขียว
Green.
Grün
Grün.
เห็นไหม Grün
Purple.
Paper.
Purple Lila สีม่วง
Lila.
Lila ผสมสี
โอ้ ส้ม
แดงกับเหลืองเป็นส้มเป็น
Orange.
Orange
Orange.
Orange
สีเหลืองกับสีฟ้า กับสีเขียว
Grün
Green.
Green
Grün
Grün.
เห็นไหม Grün
แดงกับไอ้กลายเป็นม่วงอะ
Lila นี่ Lila
Purple.
อะไรล่ะ
Lila.
Lila แม่ลิลลี่จะพยายามให้น้องเฟซบุ๊กดูการ์ตูน ฟังออกเสียงและเรียนรู้จาก YouTube ไปเรื่อยๆนะคะ ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นก่อน เพราะว่าแม่ลิลลี่ก็ยังไม่เก่งภาษาเหมือนกันค่ะ ก็ถือว่าเรียนรู้ไปพร้อมกันกับลูกชายเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้แม่ลิลลี่ลาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ แม่ลิลลี่ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยค่ะ